ผมจะมาจัดโปรโมชั่นที่โคตรตะลึงที่สุดในโลกและจักรวาลแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับผมติด red dot ยิงให้ดูเลยนะครับนะ one two มานะครับมาพบกับหน้าไม้ยิงปลานะครับตัวนี้เป็นทรงยกยิงนะครับนะออกแบบโดยธนากรนะครับแล้วก็ตัวนี้รางสุดพิเศษนะครับสามารถจับ red dot เลยไม่ต้องซื้อขาจับนะครับนะตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับนะแล้วก็รางตัวนี้นะครับนะเป็นรางที่มีอุโมงค์ในตัวนะครับสามารถติดเขาเรียกว่าติดศูนย์เล็งได้เลยนะครับนะรางหนาๆครับ นี่นะครับปีกตัวนี้ปีกหนาสามมิลนะครับนะลูกดอกเป็นลูกดอกอ่าเขาเรียกว่าลูกดอกของนะครับเชื่อมทองเหลืองนะสุดยอดสุดยอดเลยนะครับเปิดราคาไปที่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าใครโทรมาสั่งนะครับ โทรมาสั่งแบบโทรมาเลยสั่งนะครับให้ที่อยู่ผมลดไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
นี่
คือถ้าใครโทรมาสั่งลดไปเลยสองร้อยบาทนะครับก็คือโทรมาเลยหรือว่าโทรมาแบบว่า อ่าผมต้องการตัวนี้ครับแล้วก็แบบว่าเอออ่าผมทักไปแล้วนะครับผมต้องการตัวนี้เดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้ถ้าบอกแบบนี้เราลดให้เลยเหลือตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าโทรมาสวัสดีครับผมอยากได้หน้าไม้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บรวมเงินเรียบร้อยถ้าอยากได้โปรลูกดอกเดี๋ยวเราจัดให้นะครับอยากได้โปรยางเราจัดให้นะครับนะ เสร็จแล้วปุ๊บบอกที่อยู่เราเราจดที่อยู่เตรียมจัดส่งให้นั่นเอาไปเลยจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมติด red dot ยิงให้ดูเลยนะครับนะมองผ่านเห็นไหมเห็นจุดแดงๆไหม
ไหนวะ เห็นเห็นเห็น
เห็นไหมโอเค ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะมาดูทางนี้พี่ถนัด อ่าพี่ถนัดฝั่งซ้ายนะครับนะโอเค
โอเค
one two
โอ้โห
หืมเป็นไง
โอ้โห
อืมเป็นไงติด red dot สุดสุดไหมสุดไหม
ดอกเดียวรู้เรื่อง โหสุด
สุดไหมนิ่มๆครับผมบอกเลยนะครับนะติด red dot ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นรางอุโมงค์นะครับสามารถติดเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าติดศูนย์เล็ง อ่าแล้วก็วิ่งสายตามอุโมงค์ได้เลยนะครับนะตัวนี้คิดเผื่อไว้แล้วนะครับนะขาจับเหล็กนะครับนะรมดำขาจับรมดำกระบอกสายนะครับพร้อมสาย พี อี ไกลนะครับรมดำสวยๆเลยพร้อมใช้แบบนี้นะครับแต่ไม่ได้รวมอ่าตัว red dot นะครับผมเอามาใส่ให้โชว์ให้ดูเฉยๆนะครับว่า red dot ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วแม่นมากนะครับนะอยู่ที่ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าท่านผู้ชมโทรมาสั่งกับผมเลยปิดการขายคือให้ที่อยู่ผมเลยผมลดไปสองร้อยบาทครับเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ จัดไป